ALREADYpodcast เพราะหนังสือเล่มนี้อ่านแล้วดีเกินจะเก็บไว้คนเดียว
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Already อ่านแล้วดีกับทัศภาคเลิศเสวตพงศ์
ผมรวิศ หาญอุตสาหะครับ
ผมนพดลร่มโพครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณแท็บคุณพี่ครับ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีพี่ปิ๊กครับ
ครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับพวกเราสามคนเช่นเดิมนะครับ แล้วก็อยู่กับหนังสืออีกหนึ่งเล่มที่อาจารย์ทุกคนเลือกมาฝากกันนะครับ
อืม
เล่มนี้ชื่อว่า Late Bloomers นะครับสำเร็จได้ไม่เห็นต้องรีบเขียนโดย
อ่า
Rich Karlgaard นะครับ Rich Karlgaard เป็นใครครับแท็บ
เป็น
เป็นคนที่ทำหนังสือ Forbes ใช่เขาเป็นคนที่ทำหนังสือ
Forbes ใช่ไหมอ่า Forbes
Forbes นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่า Forbes เนี่ยเป็นหนังสือที่อยู่ในอ่าเขาเรียกว่าเนื้อหาของหนังสือของของนิตยสารเนี่ยเกี่ยวข้องกับผู้ประกอบการ
อืม
เกี่ยวข้องกับเศรษฐีแหละเออเกี่ยวข้องกับเศรษฐี
โดยตรง เศรษฐีอ่ะเศรษฐีแล้วกันเลยใช้คำว่าเศรษฐีแล้วกันจะดูใช้คำว่าเศรษฐีจะน่ารักกว่านะเออผู้ประกอบการจะดูแบบเออหน่อมแนมไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
เออ ตรงๆเขาก็จะเห็นนะ เห็นเยอะไงว่าเออ
อ่ะเขาจะเห็นอะไรเยอะว่ายังไง
เส้นทางเป็นยังไงอะไรแบบนี้
เออ อาจารย์ทำไมถึงเลือกเรื่องนี้มาฝากเราครับ
ผมผมเริ่มจากคำถามมีคนถามผมผมเมื่ออยู่กับเด็กๆเยอะนะนักศึกษาอะไรเงี้ยบอกอาจารย์ผมอะอายุตั้งยี่สิบห้าแล้วยังไม่ไปไหนเลยยังไม่สำเร็จเลยผม
ฮะฮะ
มีคำว่าตั้งด้วยนะ
ผม
ตั้งยี่ห้าเฮ้ยแล้วเราทำไงวะอาจารย์ครับเออทำไงดีวะเนี่ยอ่ะ
เฮ้ยคือแบบว่า ผมผม
อ่ะครับ
ผมก็เลยเห็นหนังสือเล่มนี้บอกเฮ้ยคุณไปอ่านหนังสือเล่มนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณแค่ยี่สิบห้าเองคือคุณไม่ใช่ยี่สิบห้าคุณ
อืม อืม เออ
คำถามคุณผิดแล้วล่ะแค่ยี่สิบห้าเนี่ยคุณ
มัน
explore คุณได้ไปได้อีกนานเลย
อืมอืม
คือเริ่มต้นเลยครับจริงๆมันก็ไปตีมหนังสือเล่มนี้แหละคือ
อืม
เออ
มันมันมันมีแรงกดดันจากจากสื่อนะมันเริ่ม
อ่าจากสังคม
อืม
จาก
จากสื่อ
thirty under thirty คือแบบสามสิบคนที่ประสบความสำเร็จมากก่อนอายุสามสิบเดี๋ยวตอนหลังมี twenty under twenty อายุน้อยร้อยล้านอะไรเงี้ยคือคือดีนะผมว่ามันไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรอกที่มันมีรายการแบบนั้นแต่พอมันมีเข้าเนี่ยบางทีมันไปทำให้คนรู้สึกว่าอุ๊ยของเขาอายุยี่สิบห้าแล้วเขารวยเป็นร้อยล้านแล้วเขารวยเป็นพันล้านแล้วคนนั้นก็เป็นผู้บริหารคนนี้ก็เอ๊ะทำไมตัวเรามันไม่ไปถึงไหนวะ
อืม อืมอืมอืม
อืม
ก็เลยทำให้เกิดความเครียด
อืม อ่า
รู้สึกแบบฉันแย่แน่ฉันตกแล้วฉันตกมีแล้วล่ะฉันแบบ
อืม
ทำงานตอกต่อยอะไรเงี้ยหนังสือเล่มนี้บอกว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นจริงๆคนส่วนใหญ่อะเป็นแบบนี้แหละคือคือ
อืม
late bloomer กันเยอะแยะหรือคนที่ในหนังสือเล่มนี้ก็มีเคสที่บอกว่าไอ้พวกมามาแรงอ่ะแบบรวยรวยตั้งแต่ต้นๆเนี่ยสุดท้ายก็ไปไม่รอดอีกเยอะที่ที่เราไม่รู้แต่เขาก็ไม่ค่อยได้มาเขียนเป็นหนังสือไอ้หนังสือเขียนเนี่ยมีแต่มาร์คซักเกอร์เบิร์กอะไรเงี้ยเออแบบโอ้โหคุณสำเร็จตั้งแต่ตอนเด็กๆบิลเกตออกจากฮาร์วาร์ดแล้วออกมาสร้าง
ใช่ อืม อืม
Microsoft โอ้โหทุกคนสำเร็จก็ตั้งแต่ตอนเรียนมหาวิทยาลัยกันทั้งนั้นเลยเราเห็นแต่เคสแบบนั้นซะเยอะครับผมก็เลยหยิบมาชวนคุณปิ๊กคุณแท็บคุยด้วยครับว่า
ครับ อืม
เออมันมันมันมีอีกมุมหนึ่งของของชีวิตนะแล้วเป็นมุมใหญ่ด้วย
ใช่
เอาอย่างนี้ด้วยกันเนี่ยที่อาจารย์ยกตัวอย่างน้องๆที่น้องที่เขามาถามอาจารย์อายุยี่สิบห้าสมัยผมอายุยี่สิบห้าผมเล่าอย่างนี้ฟังดีกว่า
อืม
อายุยี่สิบห้าพอดีเลยผมจำได้ ผมก็เพิ่งเรียนกลับมาจากเมืองนอกใช่ไหมผมเริ่มงานแรกยังเป็นเซลล์อยู่เลยนะอาจารย์
อืม
อืม
เซลล์ขับรถไอ้รถกระบะส่งของอ่ะแล้วก็ถือกระเป๋าเจมส์บอนด์อ่ะ
อืม
อืม
มันนั้นก็ถือว่าแบบ ก็เป็นงานแรกในชีวิตนะซึ่งเราก็เราก็เราก็ต้องบอกว่าเป็นงานแรกในความทรงจำนะเพราะเราอยู่กับมันมาตลอด
อืม แต่แต่แต่ผมเห็นด้วยอาจารย์พันหนึ่งแล้วในนี้เขาก็เขียนนะบอกว่าค่าคือเขาพูดถึงค่านิยมอันตรายในเนี้ย
อืม อืม ใช่ใช่มันเป็นค่าอันตรายจริง
ซึ่งซึ่งมันก็คือที่อาจารย์พูดเมื่อกี้เอ่อบวกกับความจริงข้อหนึ่งของมนุษย์ก็คือว่าเราเนี่ยเปรียบเทียบกับคนอื่นแบบ auto เลยต่อให้เราบอกว่าแบบฉันก็ไม่ได้อยากจะมีอะไรเหมือนเขาแต่เราเปรียบเทียบแบบ
อืม
auto เลยนะคือเหมือนกับสมองเรามันทำอย่างนั้นเออโดยที่เราก็ไม่ได้อยากจะทำด้วยเนี่ย
เออเออเออ เราเริ่มเปรียบเทียบตั้งแต่เราเริ่มรู้เรื่องเขาแล้วอะ
อ่ะใช่ใช่
<laughs> เมื่อไหร่ที่ผมรู้เรื่องปุ๊บเนี่ยผมเปรียบเทียบแล้ว
อืมอันนี้ผมว่าอาจจะเป็นข้อไม่ดีอยู่อย่างหนึ่งของของ
ของมนุษย์เนาะ
จะเรียกว่าข้อไม่ดีก็ไม่เชิงคือมันถ้ามาในมองมุมบวกก็ได้แต่ว่า Social Media เนี่ยมีผลเรื่องนี้จริงๆ
ใช่ใช่มัน
พอเอาผมยกตัวอย่างนะครับสมัยก่อนนะครับอาจารย์พี่ปิ๊กเราก็รุ่นใกล้ๆกันนะ
อืมอืม
เวลาเราจะรู้เรื่องเพื่อนคนอื่นเนี่ยสมัยก่อนนะเรียนจบกันไปอ่ะ
เออ อืม
คือต้องงานเลี้ยงรุ่นถูกไหม
ใช่ถึงได้เจอกันแล้ว
ใช่ใช่
อ่าหรือไม่ก็ต้องมีแบบ
ก็
ใครแต่งงานหรือว่า
ใคร
โทรศัพท์
พ่อแม่ใครเสียอะไรอย่างเงี้ยถึงจะรู้ว่าอ๋อคนนี้เขาไปเป็นแบบนี้แล้วเลย
งานอะไรสักอย่างอ่าถึงถึงได้เจอกัน เขาถึงไหนแล้วเออเขาถึงไหนแล้ว
อ่า แต่ยุคนี้รู้ทุกวัน
รู้ทุกวัน
แล้วมันมัน selective ด้วยใช่ไหมเพราะว่า
<laughs> แล้วตอน แล้ว เออแล้วเมื่อเมื่อ
อืม
เขาล้มเหลวเขาไม่โพสต์เขาเขาโพสต์ตอนที่
ใช่
อืม
เขาได้รับรางวัลเขาโพสต์ตอนที่เขารวย
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้องเออเวลาที่แบบว่านอยโดนหัวหน้าด่ามาไม่เคยโพสต์นะแต่ถ้าเวลาได้โปรโมทอ่าย้ายงานอ่าก็จะก็จะโพสต์กัน
อืม อืม
จริงครับ
ใช่ไหมครับ อันนี้ผมว่าจริงๆแล้วผมสิ่งที่ผมอยากพูดถึงหนังสือเล่มนี้จริงๆมันผมว่าเอาจริงพูดง่ายๆเลยนะผมเปรียบเทียบง่ายๆมันเหมือนนิทานที่เราเคยอ่านเด็กๆนะที่เขาเรียกลูกเป็ดขี้เหร่
อืม
อ่า
ใช่ไหมคือตอนเกิดมาเนี่ยก็แบบไม่น่ารักหรอกตอนรอวันหนึ่งที่ตัวเองถึงจุดของตัวเองเนี่ยลูกเป็ดมันก็กลายเป็นหงส์
อ่าอ่าฮะ อืม
อืม
คือผมว่าหนังสือตรงนี้มันตีมันเป็นอย่างนั้นเลยครับก็คือ เราไม่สามารถรู้หรอกว่าปลายทางเราจะเป็นไง
จริง
ตั้งแต่วันนี้
จริงครับ เห็นด้วยอย่าง
แต่ว่าเราสามารถค่อยๆพัฒนาคือเรามีเป้าหมายปุ๊บเราค่อยๆพัฒนาชีวิต แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้สะสมประสบการณ์ keyword สำคัญของหนังสือเล่มนี้คือเราต้องอดทนได้
ใช่
ถูกใช่อันนี้สำคัญมาก
อืม
เราต้องอดทนได้
อดทนรอได้เออ
แล้วก็อีกผมแถมให้นิดนึงว่าอดทนแบบที่เราต้องอยู่กับตัวเองโดยที่ไม่ไม่ทุกข์ทรมานตลอดเวลา
เออ
อืม
กับกับความที่ยังว่าเรายังไม่ถึงเป้าหมายอ่ะ
อืม
เออผมว่าอันนี้สำคัญมากนะฮะหนังสือเล่มนี้ผมชอบ part หนึ่งมากเลยซึ่ง เวลาพูดเนี่ยมันฟังดูง่ายแต่ว่าเวลาทำจริงอาจจะยากนิดนึงก็คือว่าทุกคนมีเหมือนดอกไม้อ่ะ
อืม
โหชอบครับอืม
มันจะมีเวลาที่มันจะบานของมันเองอ่ะอีกเรื่องนึงที่ผมว่าหนังสือเล่มนี้เขาพูดได้น่าสนใจก็คือว่าตอนเราอายุเยอะขึ้นนะครับ หน้าที่ภาระต่างๆมันเริ่มเข้ามานะแล้ว
อืม
อืม
มันก็ทำให้เราที่เหมือนกับมันเหนื่อยอ่ะ
อืม
มันแบบอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยคิดว่า ยิ่งเราโตขึ้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราควรจะทำได้ดีขึ้นคือการบริหารจัดการทรัพยากรต่างๆที่เรามีอย่างเหมาะสมนะครับในนี้เขาบอกเลยว่าเอ่อ
ใช่
คนที่ประสบความสำเร็จช้าเนี่ยมันมีเยอะมากเอาเอาเอาพวกคนที่ไม่ได้แบบดังระดับโลก หรือว่าอาจจะดังระดับโลกในสาขาของเขาแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้รู้จักนะครับเขาบอกว่านัก นักร้องดังอย่างอันเดราโบเซลฟีเนี่ยเริ่มร้องเพลงโอเปร่าตอนอายุสามสิบสี่
อืม
เจมส์เมอร์ฟี่ก่อตั้ง แอล ซี ดี Sound System และออกอัลบั้มแรกตอน สามสิบห้า นะฮะ เอ่อแล้วมีเยอะแยะเลย Rick Owens โด่งดังเมื่ออายุ สามสิบเก้า วีราแวง สี่สิบสอง นะครับวิเวียนเวสต์วูด สี่สิบ เอ่อ สี่สิบสอง เหมือนกันเอ่อ มอร์แกนฟรีแมนมอร์แกนฟรีแมนเนี่ยเพื่อจะมาดังจริงเนี่ยอายุห้าสิบสองนะ
<chuckles>
คือเรียกว่าดังอ่ะ
เออๆ
ก็ก่อนนั้นเขาก็เล่นหนังอะไรของเขามาแต่ไม่ดังไงนะฮะก็เพิ่งมาดังตอนห้าสิบสอง
อืมๆไม่
เอ่อนักเขียนนี่เพียบ
อืม
โอ้โฮ นักเขียนนี่อื้อเลย
คนเขียน Fight Club นี่สามสิบสี่นะฮะเอ่อเดวิดเซราดิสสามสิบแปดโทนี่มอริสันสามสิบเก้านะฮะ
เออ
เอ่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมแต่ว่า
ผม จะ
มันมันเยอะมากคือมันมีตัวอย่างเต็ม
ใช่ใช่
อืมๆ
ไปหมดเลย
ใช่
รวมรวมไปถึงบทความอันนึงของ Harvard Business Review ที่เขาไปสำรวจว่าคนทำสตาร์ทอัพอายุเท่าไหร่สำเร็จเยอะที่สุดอะ
อ่า
อืม
ประมาณสี่สิบกลางๆใช่ไหมฮะอาจารย์ผมจำไม่ผิด
อืม
ใช่
อืม
กำลังจะบอกเรื่องนี้เลยฮะว่าว่ามันมีสถิติแบบนี้แต่คนไม่ค่อยรู้ไง คนจะ
อืม
รู้จักพอสตาร์ทอัพก็นึกถึงลารีเพจเซอร์เกย์บรินอ่าตอน
อืม
อา
หนุ่มมาร์คซักเกอร์เบิร์กตอนหนุ่มๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆอ่ะอีกเยอะเลยครับไม่ใช่หนุ่มครับแล้วโอกาสสำเร็จสูงกว่าไอ้หนุ่มๆมาเจ๊งอ่ะเยอะแยะครับแต่เราไม่รู้
อืม
เออ ๆ
เราแค่ไม่
ใช่
คือปกติเราก็จะรู้แต่คนที่เขาสำเร็จนะ เจ๊ง ๆ เราไม่ค่อยรู้หรอก
ไม่รู้ไม่รู้
เพราะเวลาเจ๊งเขาก็จะเงียบ ๆ ไม่โพสต์ใน Social ไง <chuckles>
อืม
หรือ even ว่า even ว่าพยายามจะสำเร็จเร็วแล้วไม่สำเร็จเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปไปนึกถึงนะในหนังสือเล่นพูดถึงอย่างอย่างอลิซาเบธโฮมครับไอ้เทรานอสนะ
อา
อืมอืม
นะคือ
Theranos อืม
อืมอืม
เขาพยายามเขาพยายามจะสำเร็จเร็วไงเขาก็บอกว่า
อืม
อยากจะแบบเป็นเป็นสตีฟจ็อบคนที่สองเป็นสตีฟจ็อบผู้หญิงคือฉันจะสำเร็จเร็วแล้วแล้วสุดท้ายมันออกมาเป็นแบบนั้นน่ะคือมันไปโดนแรงกดดันแล้ว
อืม อืม
push ตัวเองจนเกินไปอ่ะไปหลุด beyond สิ่งที่ควรจะทำอ่ะผมว่า
อืม ๆก็เลยพาไปในทิศทางที่มันไม่ควรแล้ว
ใช่
ครับใช่
อืม
ทีนี้อาจารย์ถ้าถ้าที่อยู่
นั่นคือเชิญครับ
อาจารย์อยู่กับน้อง ๆ รุ่นใหม่เยอะเนี่ย อาจารย์เห็นทิศทางเป็นยังไงครับ เขาจะเป็น เป็นลักษณะของ อ่า กังวลกับความสำเร็จ ช้าไปของตัวเองมากขึ้นเรื่อย ๆ ไหมครับ
ผมว่ามีมีส่วน
จำนวนเหมือนจำจำนวนน้อง
มีส่วนครับแต่ถามว่าเป็นส่วนใหญ่เลยหรือเปล่าอาจจะยังไม่ถึงกับเป็นส่วนใหญ่นะแต่ก็มีอย่างที่คำถามที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าเอ้ยยี่สิบห้าแล้วเนี่ยผมยังไม่ไปไหนเลยผมบอกยี่สิบห้าแล้วมันก็ก็ก็ถูกแล้วที่ยังไม่ไปไหนเลยนั่นแหละนะผมชื่นชมในมุมบวกนะคือแสดงว่าเขาก็อยากพัฒนาตัวเองอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดมันมากจนเกินไปอ่ะ
ๆอืม
ผมว่ามันก็เป็นอันตรายเพราะเขารู้สึกแย่แล้วฉันฉันไม่ไหวแล้วฉันฉัน
อืม
ฉันต้องทำอะไรสักอย่างให้มันสำเร็จเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ย ซึ่งคุณแท็บพูดถึงประเด็นหนึ่งอ่ะคือมันต้องอดทนเนี่ย คือของอย่างเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นภายในปีสองปีส่วนตัวผมนะผมเล่าเล่าเล่าชีวิตส่วนตัวมาประกบในหนังสือเล่มนี้ด้วยผมก็เหมือนกัน
อืม
ถ้าถ้าย้อนเวลากลับไปตอนอายุยี่สิบห้าเนี่ยคำว่าอาจารย์มหาวิทยาลัยนี่ไม่ได้อยู่ในหัวเลยนะคือมันคนละคือผมไม่จินตนาการสิ่งที่ผมทำอยู่ในวันนี้ออกเลยนะตอนอายุยี่สิบ
เหรอฮะตอนตอนนั้นเป็นไงบ้างอาจารย์
ผมเป็นวิศวกรเลยครับผมจบวิศวะเคมีแล้วผมก็ทำงานเป็นวิศวกรคนหนึ่งแล้วก็ทำงานไป
ครับ
ก็ก็เราเรียนวิศวะมาแล้วก็เราก็ต้องทำงานวิศวะป่ะอะไรเงี้ยคือคือแต่รู้ว่าเออมันมันก็ยังไม่ได้ชอบอะไรมากมายนะแต่ว่าก็
อืมอืมอืม อืม
ก็ต้องทำงานอ่ะคือมันมีความรู้สึกแค่นั้นเองอ่ะ
อืมอืมอืมมันเป็น pattern ของเราเนอะเรียนจบทำงานสาขาที่เรียนมาอันนี้เป็นเรื่องปกติมากนะณวันนั้นอืม
แต่ ใช่ก็ก็ทำทำไปเรื่อยๆแต่ว่าส่วนตัวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเจอเองอะครับอาจารย์เนี่ยมันก็มาอยู่ดีๆมันก็มานะมันก็ไม่ได้เป็นแบบว่า โอ้โหฉันอยากเป็นอาจารย์มหาลัยมาตั้งแต่ตอนอายุสิบขวบอะไรเงี้ยไม่ไม่มีไม่เคยอยู่ในหัว
อืมอืม
แต่ว่าเดี๋ยวชีวิตมันจะพาเราไปถ้าเราไม่หยุดพัฒนาถ้าเราไม่หยุดค้นหา เราก็จะเออเรารู้จะเริ่มรู้ตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆว่าเราชอบอะไร
อืม
พอเราเริ่มรู้เราก็เริ่มพัฒนาตัวเองไปในทิศทางนั้นแล้วเดี๋ยว
อืม
opportunity มันก็จะมาเองผมว่า late bloomer เนี่ยไม่รู้ที่ที่ผมชอบเพราะเราเป็น boomer ที่ late ทีหลังหรือเปล่าก็ไม่รู้นะหรืออายุเยอะแล้วแล้วมันสร้างกำลังใจหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่า มันไม่ต้องรอครับอย่างที่คุณแท็บเมื่อกี้เล่าอ่ะหลายคนเนี่ยอายุสี่สิบ ห้าสิบ อีเวนต์ว่าหกสิบถ้าเคสดังสุดก็ เค เอฟ ซี
อืม
แซนเดอร์คือคุณจนคุณเกษียณแล้วอ่ะคุณยังไม่รวยเลยอ่ะคุณยังชีวิตแบบต๊อกต๊อกแต๊กแต๊กไปเรื่อยอ่ะแต่คุณเป็นเจ้าของ
อืม อ่า เออ
เค เอฟ ซี นะคือคือมัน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 เริ่มได้ทุกเมื่อนั้น
อืม
เผลอๆเล่มนี้อาจจะคนอ่านที่ชอบคือคนอายุ สี่สิบบวกก็ไม่รู้นะ อ่าน
ใช่เพราะว่าเพราะว่าเหมือนกับเขาจะเริ่มกลับมา
อืม
reflect ตัวเองเนอะแล้วก็เริ่มค้นหาเส้นทางตัวเองใหม่ มันมีมันมี part หนึ่งของหนังสือที่ผมคิดว่าเราเราน่าจะไฮไลท์กันนิดนึงคือเหมือนกับว่า ถ้าวันนี้เราจะเริ่ม ทำตัวเองให้มันสู่เส้นทางของการเป็นเป็นเป็น bloomer หรือค้นหาเส้นทางตัวเองเนี่ย เขาก็บอกวิธีการ ค่อนข้างแบบคือไม่ได้เขียนเป็น step ชัดเจนนะแต่ว่าเราก็สรุปได้คือเริ่มแรกคือมันต้องเริ่มจากการรู้จักตัวเองก่อน
อืม
ใช่ไหมครับซึ่งมันเป็นเป็นหลักการเริ่มต้นของทุกๆอย่างในการที่เราจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามคุณต้องรู้ก่อนว่า you have to know where you are นะ
อืม
คือแบบจะไปไหนรู้ก่อนตอนนี้ตัวเองอยู่ที่ไหน
อืม
แล้วก็จากนั้นเนี่ยค่อยๆเขาเรียกว่า construct คือค่อยๆค่อยๆสร้างออกแบบเส้นทางแล้วค่อยๆไปซึ่งหนังสือเนี่ยตลอดทั้งเล่มผมผมใช้คำว่าผมไม่เห็นคำว่า เร่งเลยนะ
อ่า
อืมอืมอืม
ค่อยๆสร้างค่อยๆคิดค่อยๆทำ
ใช่
อันเนี้ยผมคิดว่าถ้าวันนี้อาจารย์จะแนะนำ ใครสักคนที่เข้ามาปรึกษาอาจารย์ว่าโอ้ยเนี่ยตัวเองยังไม่สำเร็จสักทีเลยเนี่ยทำไงอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะแนะนำว่าไงครับ
ผมผมในหนังสือก็เขียนนะครับอันนี้ผมก็ชอบถ้าผมจะแนะนำนะผมจะบอกว่า คนที่ประสบความสำเร็จช้าเนี่ยมันมีจุดเด่น ที่คนที่เพิ่งจบใหม่หรือยังไม่ยังยังยังเด็กๆจะมีน้อยๆอ่ะในหนังสือเล่มนี้บอบอกว่ามีอยู่หกข้อนะ
อืม
ข้อแรกคือเขาจะมีความสงสัยใคร่รู้เพราะว่าเขาผ่านอะไรมาเยอะเอ๊ะอันนี้
อืม
อืม
ใช่ไม่ใช่เอ๊ะอย่างนี้มันเกิดอะไรหรือเปล่าอันที่สองเนี่ย
อ่าอ่า
เขาใช้คำว่าเป็นมี kindness อะมีความกรุณาสูง คือเขา
อืม
อืม
เขาเขาเข้าใจคนมากมากกว่าเด็กรุ่นใหม่ๆ อารมณ์แบบนี้
อืม
อันที่สามนี่ชัดเจนคือมีความอึด คือคุณอายุ สี่สิบ ห้าสิบเนี่ยคุณผ่านอะไรมาเยอะระดับหนึ่งแล้วล่ะ แล้วคุณก็
อืม
อืม
คุณก็จะรู้สึกว่าไอ้การล้มเหลวเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะ เด็กที่จบใหม่ทำอะไรล้มทีนึงอาจจะรู้สึก fail ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย แต่คนที่แบบ fail มาครั้งที่ ยี่สิบ แล้วเนี่ยเขาจะมีความอึด อันที่สี่คือความสุขุมเยือกเย็น
เออ
พออายุเริ่มเยอะๆเนี่ยมันจะมันจะ
มันจะนิ่งกว่ามันจะนิ่ง
นิ่งกว่าอ่า
อา
อันที่ห้าคือมีความเข้าใจลึกซึ้ง แน่นอนครับเราเราผ่านอะไรมาเยอะอะความเข้าใจในโลก ความเข้าใจในคน ความเข้าใจในธุรกิจจะลึกซึ้ง แล้วก็อันที่หกคือมีความฉลาดรอบรู้ ถ้าเราพูดถึงหกปัจจัยเนี้ยที่มันเป็นปัจจัยที่ส่งเสริมความสำเร็จด้วย ทุกปัจจัยอ่ะมันไม่ได้เกิดขึ้นภายในระยะเวลาอันสั้นทั้งนั้นเลย ผมชอบคำเปรียบเปรยก็กลับมาอันเดิมครับ
อืม
ถ้าผมจะบอกก็คือเราเป็นดอกไม้ที่คนละชนิดกันน่ะ บางคนอาจจะบานเร็วก็ไม่เป็นไรก็บานไป
อืม
แต่คุณจะสำเร็จเร็วผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ไม่ใช่ว่าความสำเร็จเร็วเป็นเป็นบาป
อืม เป็นความผิดหรือความประหลาด อา
อืม
คุณสำเร็จเร็วคุณก็เป็นดอกไม้ที่บานเร็ว บางบางคนก็เป็นดอกไม้ที่บานช้า คุณก็ต้องรอดิ คุณจะไปบานอะไรตอนนี้ล่ะ ก็คุณต้อง
อา
ผมว่าชอบชอบคำเปรียบเปรยเพียงแต่ว่าไม่ใช่ว่าโอ๊ยถ้าพูดแบบนี้ฉันไม่ทำอะไรเลย ฉันรอไปเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งอายุหกสิบจะสำเร็จเองมันไม่ใช่ดวงไงคุณก็ต้องพัฒนาตัวคุณไป
อืม
แต่ว่าคุณก็ต้องยอมรับว่ามันคุณเป็น late bloomer
อืม
อารมณ์แบบนั้น
อืม
มันกลับมาถึงอะไรรู้ไหมประโยคที่ผมว่ามันจะเป็นประโยคที่ไม่อยู่ในหนังสือเล่มนี้นะ แต่ว่ามันเกี่ยวข้องกันแล้วอาจจะอาจจะเราจะไปเลี้ยวจบด้วยหนังสือเล่มนี้ก็ได้นะเผื่อเธอเอามาคุยกันตอนต่อไป ถ้าเองก็นั่งเคยอ่านนะครับก็เคยทำรีวิวพอดแคสต์คือประโยคของอาจารย์คิมรันโต
อืม
อ่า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 
ที่อยู่ในเรื่อง เพราะเป็นวัยรุ่นจึงเจ็บปวดนะที่เขาบอกบอกว่าดอกไม้แต่ละชนิดผลิบานในฤดูกาลของมันเอง
อ่าเป็นเรื่องเจ็บปวดโอ้หนังสือนั้นดีมาก อืม
ตอนนี้อาจจะยังไม่ถึงช่วงเวลาของคุณ อาจจะสายไปหน่อยเมื่อเทียบกับคนอื่น แต่ถ้าฤดูกาลนั้นมาถึงคุณจะงดงามไม่แพ้ดอกไม้ชนิดอื่น
อืม แล้วแล้วผมอยากจะเพิ่มนิดนึงด้วยว่าถ้าเร่งเกินไปอ่ะ
อืม
อืม
เออในในที่สุดมันจะตายก่อนจะบานนะเป็นไปได้นะ
เออ <laughs> ใช่ใช่ใช่
เออ
มันจะมันจะตายอ่ะใช่
ผมผมผมเห็นหลายคนที่บางทีผมก็เป็นพยายามจะเร่ง
เออ
อยากได้อ่ะเฮ้ยคนนั้นแบบทำไอ้นู่นเรายังอยากได้บ้างเนี่ย
เอออืม
บางทีมันมันกลายเป็นว่าเรา เหมือนเหมือนไอ้เนี่ยครับแม่วัว แม่กบกบกบที่เห็นวัวแล้วพยายามจะพองลมตัวเองอ่ะ
เออเออ อืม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 
ผมผมว่าอันเนี้ยเป็นข้ออันตรายของเรื่องนี้ต้องระวังเรื่องนี้คือถ้าเกิดเราเราเราเห็นคือเราไม่ได้บอกว่าอันนี้เป็นความเชื่อนะครับอันนี้เป็นสถิติ
อืม
สถิติจริงๆว่ามันมีคนที่ประสบความสำเร็จในหลายเรนจ์เนี่ยอายุเนี่ยแตกต่างกันออกไปแต่ว่ามาหนักที่สุดเนี่ยอยู่ประมาณช่วงสี่สิบกลางๆไปแล้ว
อืม
อันนี้คือสถิติเนาะ
อืมอืม
อย่างน้อยในสตาร์ทอัพเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้อง เราเราต้องเราต้องผมคิดว่าเราควรจะต้องเชื่อว่ามันมีมันมีเวลาของมันอยู่จริงๆ
คือเราเอง
แต่ไม่ใช่ว่ารอเฉยๆอย่างที่อาจารย์ว่านะไม่ใช่แบบอ๋อรอไม่ทำอะไรเลยไม่ใช่นะคือก็ทำแต่ว่า
เออเออ แล้ว แล้วเราสามคนเองก็เชื่อว่าเราก็ไม่ได้บอกให้คุณเอ่อเรียกว่าปิดหูปิดตาไม่รับสื่อไม่มองโลกไม่เลยนะเราก็ไม่มองอย่างนั้นถูกไหมครับเราเองก็บอกว่าให้คุณเนี่ยศึกษากรณีของผู้ที่เขาประสบความสำเร็จศึกษาวิธีการ
เออ อืม
แต่ว่าเอาวิธีการเหล่านั้นมาทำแล้วทำอย่างตามกฎหกอ่าหกข้อที่อาจารย์พูดเมื่อกี้
อืม
ที่สำคัญคืออดทน
อืม
อดทนหน่อยคือใจเย็นๆเพราะเร่งไปเนี่ยมันจะตายเอา
อืม
<chuckles>
ผมคิดว่าถ้าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเอ่อคน
อืม
คำหนึ่งที่เขาใส่เข้ามาในนี้ อาจจะไม่ได้ใส่ไว้ตรงๆแต่เขาเขาเขาพยายามจะแทรกตลอดคือว่า
เออ
อย่ารีบอย่ารีบ
<laughs> อย่ารีบ
คือ คือมันทุกอย่างมีจังหวะของมันครับใจเย็นๆคำนี้พูดง่ายแต่ทำยากมากๆอืม
อืม เออเออ
สำหรับผมเนี่ย
มันเป็นไปได้ไหมครับอาจารย์ที่ว่าการที่เขาทำ
ครับ
Forbes น่ะเขาเจอเขาเจอเศรษฐีมาเยอะอะ
ใช่ ใช่
อืม
เขาก็เลยเห็นว่าเศรษฐีเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รวยเพราะรีบทุกคนนะ
ผมว่า จริงจริงครับ
อืม
จริงๆหนังสือเล่มนี้นะมันเหมาะกับคนอ่านในสองมุมนะคือเด็กจบใหม่ ที่
อืมอืม
รู้สึกว่าตัวเองช้าล้าหลังไปอ่านเลยแล้วคุณจะว่ารู้สึกว่าคุณยังมีเวลาเยอะเลย กับคนที่อายุสี่สิบ
อืม
ห้าสิบไปแล้วรู้สึกว่าฉันไม่ทันแล้วล่ะชีวิตฉันผ่านไปแล้ว ช่วง prime time ฉันผ่านไปแล้วเพราะฉะนั้นฉันไม่มีวันสำเร็จเลยในตลอดชีวิตผมว่าไปอ่านก็ดีนะเพราะจะคุณอาจจะเป็น
อืม
late bloomer คุณยังมีเวลาเยอะเลยที่คุณจะ late แล้วก็มีเคสอีกเยอะเลยที่ที่เขาจะบอกว่าอายุห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบก็ยังสำเร็จได้ผมว่ามันเป็นเป็นการสร้างแรงบันดาลใจแต่ก็กลับมานะก็แปลว่าเราก็ต้องพัฒนานะอยู่เฉยๆไม่ใช่ว่า
อืม
เออฉันฉันไม่ทำอะไรแล้วล่ะแต่ฉันจะบูมอย่างเดียวแล้ววันหนึ่งฉันอยู่ดีๆวันเกิดปุ๊บฉันดังเลยอะไรเงี้ยฉันประสบความสำเร็จมันไม่ได้มันไม่ได้บูมแบบนั้นนะ
<laughs> โอ้ เออใช่ใช่คงจะไม่ใช่แล้วล่ะเออ
มันต้องสะสมขึ้นมาแบบ collect collect dot อะไรต่างๆเข้ามาในสมองเราในชีวิตเรานะแล้วก็เดี๋ยว
อืมอืม คือพอชีวิต
ออกเอง
พอชีวิตเราสะสมประสบประสบการณ์มาถึงจุดหนึ่งนะ แล้วเรามองย้อนกลับไปว่าเราผ่านอะไรมาบ้างเราเรียนรู้อะไรมาบ้าง
ใช่
ทั้งทางด้านของอ่าสิ่งที่เราทำได้สิ่งที่เราผิดพลาด เราเอาเรื่องราวเหล่านั้นมาต่อกันนะครับแล้วเราจะเห็นว่า เฮ้ยที่ผ่านมาเราเรามีจุดเด่นจุดแข็งอะไรบ้างแล้วเรามีมองเห็นโอกาสอะไรบ้างแล้วเราค่อยๆ เอาจุดแข็งเราไปไปแมปกับโอกาสเหล่านั้นน่ะ
อืม
มันจะมันจะเป็นวิธีการที่ดีนะ
จริงครับ เขามีสถิติอันหนึ่งในหนังสือเนาะเขาบอกว่ามนุษย์มนุษย์เราเนี่ยมันมีพัฒนาการนี้อันนี้เป็นโดยเฉลี่ยนะไม่ได้แปลว่าทุกคนพัฒนาการในแต่ละช่วงอายุมันต่างกัน ในนี้เขาเขียนบอกว่าตอนวัยรุ่นตอนปลายเนี่ยเราเราเก่งเรื่องการประมวลผลเก่งเลขอะมากที่สุดเลย แต่พอมาเป็นต้นวัยยี่สิบเนี่ยเราจะเก่งเรื่องการเรียนรู้และจดจำชื่อใหม่นะในหนังสือเขียนไว้นะ
อืม
พอยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่เนี่ยเราจะโดดเด่นมากเรื่องความจำระยะสั้น
อืม
เขาบอกต้นต้นวัยสามสิบจะเก่งเรื่องการจดจำใบหน้าสี่สิบห้าถึงห้าสิบห้านะรุ่นรุ่นเรานะ เราจะมีความเข้าใจทางสังคมสูงแต่ถ้าหกสิบห้าปีขึ้นไปกลายเป็นเก่งเรื่องภาษานะเดี๋ยววันหลังผมจะไปอายุหกสิบห้าจะไปเรียนภาษาใหม่
อืม อ
อืมื
ม
ก็บอกว่าเอานั่นนั่นคือโดยเฉลี่ยมนุษย์เราจะมีความความความโดดเด่นในคือแปลว่าช่วงเวลามันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องเสื่อมถอยลงไปเรื่อยๆไม่ได้เป็นแบบนั้นครับบางเรื่องมันจะพีคบางบางช่วง
อืมไม่ใช่ อืม อืม
ถ้าเราจับแมท matching เราดีๆนะเราอาจจะเรียนรู้อะไรได้ได้ได้ดีในช่วงเวลาที่มันเหมาะสมก็ได้
อืมอืม อืมจริงครับ
แล้วเราก็
จริง
น่าสนใจ
อืม ชอบ อ่ะ
อืม
ก่อนจะปิดท้าย แทบอยากฝากอะไรเกี่ยวกับผู้ฟังเกี่ยวกับคอนเซปต์ของการเป็น Late Bloomer บ้างครับ
อืมครับอันนี้ไม่ได้เกี่ยวในหนังสือแล้วแต่ผม ในเวลาเราทำ ทำคอนเทนต์ทำเพจมาเนี่ย
อืม
เรื่องหนึ่งที่เห็นเยอะที่สุดเลยคือคนรู้สึกว่า ทำไมฉันอายุเท่านี้ฉันถึงยังไม่มีหนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ย
อืม
เอ่อมีคนเป็นแบบนี้เยอะจริงๆพอผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยอาจจะตอบคำถามบางอย่างของคุณได้คือมัน เราเราเราพูดไปอย่างเงี้ยก็ก็ก็ประมาณนึงแต่ผมคิดว่าแต่ละคนพออ่านต้อง reflect ด้วยตัวเองอะว่าสิ่งที่เขาเขียนในหนังสือเล่มนี้มันสะท้อนถึงความจริงในชีวิตเราเป็นยังไงบ้าง
อืม
นะครับคือสังคมยุคใหม่เนี่ยมัน
มันรีบเร่งเนาะ
มันมันรีบเร่งและกดดันเรามากๆแล้วก็เราก็เริ่มเห็นคือข้อดีมันก็มีแต่มันก็มีข้อเสียเยอะนะฮะ
กดดันใช่ๆ อืม
ก็ผมคิดว่าอยากให้อ่านแล้ว reflect ช้าๆค่อยๆเพราะว่าเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ apply กับเราได้ตรงๆหรอก แต่ว่า
อืม
มันเอามาช่วยให้เราตกผลึกทางความคิดได้ดีผมว่า
อืม ครับอาจารย์ครับ
ครับ
สำหรับผมเนี่ยก็คล้ายๆกันครับผมว่าสำหรับเด็กจบใหม่สำหรับคนที่อายุอายุน้อยๆเนี่ย เรายังมีเวลาเยอะเลยนะที่จะ explore นะครับช่วงแรกเนี่ยยังยังไม่ต้องไปหวังว่าเราจะต้องรวยร้อยล้านพันล้านหรอกครับผมว่า explore หาสิ่งที่เราชอบที่สุดนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะเจอเองนะครับเอ่อคนที่อายุเยอะแล้วก็ไม่ได้แปลว่า too late แล้วคุณคุณ explore ไม่ได้แล้วคุณต้องทำแบบนี้ไปตลอดชีวิตผมว่าหนังสือเล่มนี้สอนให้เรารู้ว่าโอกาสมันเกิดขึ้นได้สม่ำเสมอไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะครับคุณอาจจะบลูมหลังจากนี้ก็ได้นะครับ แต่ประเด็นสำคัญคือให้เรามีความสุขในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในปัจจุบันผมว่าเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดละแล้วเดี๋ยวความสำเร็จมันตามมาเองแหละนะครับอันนั้นความเห็นผมนะ
อืม ใช่ อืมครับ
อืม
ผมว่า น่าจะเป็นคอนเซปต์ที่เหมาะกับสถานการณ์โลกปัจจุบันมากนะ ที่ทุกอย่างดูเร่งรีบ คนรอบตัวเราหันไปทางไหนก็ในฟีดโซเชียลก็มีแต่คนสำเร็จทำนู่นทำนี่ได้
อืม
ตัวเองทำนั่นนี่ได้ ลูกเข้าโรงเรียนดังๆได้อะไรอย่างนี้ สุดท้ายผมว่ามันกลับมาที่ตัวเราเองอะครับ ว่าเราคาดหวังอะไรกับตัวเราเอง แล้วก็ให้โอกาสตัวเราเองนิดนึง ในการที่ไปถึงจุดนั้น
อืม
อืม
นะครับอ่า
ครับ
ทำเป้าหมายตัวเองให้ชัดเจน วางเส้นทาง อย่าง อ่า แล้วก็วิธีการที่ทำไปถึงจุดนั้นอย่างเป็นระบบนะครับ แล้วก็ให้โอกาสกับตัวเอง
อืม
ในการที่จะได้ค่อยๆทำสิ่งนั้นไปจนถึง เป้าหมายที่ต้องการ ผมยังเชื่อ
ครับ
ผมและผมคิดว่าเราทั้งสามคนเชื่อเหมือนกันว่า การไปถึงเป้าหมายอย่างช้าๆแต่มั่นคง
อืม
น่าจะดีกว่าการไปถึงเป้าหมายนั้นเร็ว แต่เรียกว่า ไม่มีพื้นฐานที่แข็งแรง
อืม
นะครับ เราก็เลยอยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่อยู่กำลังฟัง ALREADY ในตอนนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ก็ต้องขอบคุณอาจารย์นพดลที่เลือกหนังสือดีๆ อีกเล่มหนึ่งมาฝาก
ครับ
ทุกท่านผู้ฟังในวันนี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ALREADYpodcast เพราะหนังสือเล่มนี้อ่านแล้วดีเกินจะเก็บไว้คนเดียว